เธอชอบดอกไม้ ชอบดาวกระดาษ เธอชอบภาพวาด ชอบท้องทะเล
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะอีกล่ะค่ะมื้อนี้ ยายศิลป์สิมา หดน้ำ บักเขือเทศ บักเขือ พวง บักเขือคืน บักเขือพลอย สามสี่ห้าบักเขืออยู่นำกันนี่แหละค่ะ เอาเยาะแอะแงะอยู่นี่ล่ะ แล้วก็สิมาเอาแหนแดงนำ เอาแหนแดงไปให้หอยเชอรี่พร้อม อันนี้ก็บักเขือคืนพลอยพะนะ พอวัดแล้วว่าเราเอามาปลูกไว้ แล้วก็ ปลูกไว้ซุอย่าง พอให้ได้เก็บกิน นำบ้านเฮา ระบบน้ำก็ไหลดีคัก ผักก็ล้นตลาด ผักหอมก็ ล้นตลาด ผักชีจีนก็ล้นตลาด หลายคักหลายพี่น้อง ยามหลายก็หลายคัก ยามบ่มีก็บ่มี ยายศิลป์ก็ สิมาหดน้ำมันไว้ เก็บต้นเอาพันธุ์เอาหมากมันกล้าใหม่ เป็นหนานสองหนานเลยค่ะ เต็มเลย ผู้ใดบ่มีมาเอาไปกินเด้อค่ะเด้อ เกษตรอ้อเยาะแอะแงะ <laughs> ปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะ ซี่กินซี่ลาว มีหมดทุกอย่าง ยายศิลป์ก็สิพามาหดน้ำ ระบบหดน้ำ โอ้ย ตื่นหุ่นเนาะ <laughs> อันนี้บักถั่วดิน กำลังสิเป็นดอก เริ่มสิเป็นหัวแล้วล่ะค่ะนี่ หดน้ำก่อน หดน้ำไว้ก่อน นี่ก็ของก็สิปลูกใหม่ ปลูกไปเรื่อยๆ โอ้ย ตักน้ำก่อน เป็นหดก่อน อืม เอ้ย อันนี้มากวดเอา โอ้ย แพ้คักแพ้แน่แท้ แหนแดงให้ชินนี่ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ยายสินว่าเอาบักแหนแดงไปให้บักหอยอีกก้อนมื้อนี้ โดนมือแล้วที่ยายสินบ่ทันได้มาเอา แก่เบิด เอาไปให้บักหอยก่อนเด้อ บักหอยมัก หลายคักหลายแน่เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย เป็นก้อน เป็นก้อนเป็นเงาอยู่ ได้แล้ว เป็นแผ่น เป็นแผ่นอยู่ หลายคักหลาย โอ้ย เก็บมา เก็บมา มาพอหอยเชอรี่ กินแหนแดง นี่ นี่ มันซ่อนเด้ โอ้ย ก็สะออนเนาะ มันก็มากินให้ โอ้ย เอ๊ะ เนี่ยเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ยหลายก็หลายคักเนาะไง แต่แนวเดียว น้าบอกเปิดเปิดก็ กินหิวบ่ไหว โอ้ยมันซ่อนหลายพี่น้องเอ้ย ซ่อนหลายเนาะ งามคักงามแน่ เอาไปหาแบบหอยเชอรี่ก่อน โอ้บักหอยกระติดมานำ นี่ปลาพร้อม อืมนั่นเลยพี่น้อง ได้กระคุหนึ่งเอา สองบาทเอาหญิงส่วนสองบาท <laughs> เต็มกระคุพ่อล่อ มันหนา มันหลายคักหลาย หลายโพดหลายโพด เดี๋ยวไปใส่มิตรแหนแดงบ่เห็นหอดน้ำเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย ยายศิลป์กับพามาชม คลิปซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนี่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ